ใช่ไหมล่ะ โยมจะออกจากทุกข์นี้ยังไงอ่ะ โยมต้องเป็นคนดู เป็นผู้รู้ผู้ดู โดยที่ดูแล้วดูอย่างเดียวไม่ยุ่งกับเขา ไอ้ความพอใจไม่พอใจมันก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง เข้าใจไหม
ค่ะ
นั่นแหละ ให้ดูอย่างเดียวอย่าไปยึดเขา มองเขาว่าเขาเป็นธรรมชาติอันหนึ่งโยมเข้าใจไหม
ค่ะ
เนี่ยแล้วโยมจะออกมาจากโลกของความนึกคิดปรุงแต่ง ถ้าโยมหลุดออกมาจากโลกของความนึกคิดปรุงแต่งนี้ได้นะ ตรงนั้นแหละคือความพ้นทุกข์ เข้าใจไหมล่ะ
คำว่าออกมานี่คือไม่คิดเลยใช่ไหม
ไม่คิดนะผิด มันก็ต้องคิดต้องนึกต้องปรุงต้องแต่งเพียงแค่เรารู้เขาว่าเขาคิดอะไร เขานึกอะไรเขาปรุงอะไร เนี่ยใช่ไหมล่ะ เนี่ยต้องรู้แค่รู้พอแล้วรู้แล้วไม่ต้องไปยุ่งกับเขา แล้วเขาจะแสดงความเป็นธรรมชาติให้โยมเห็น เนี่ยโยมดูใจโยมในตอนนี้เป็นไงมีไหมความคิด
นี่ค่ะ
มีโยมรู้สิ
ค่ะ
แค่รู้แค่รับรู้เฉยๆแค่รับรู้
ค่ะ
โยมสังเกตโดยเห็นไหมล่ะว่ามันมีความคิดอันหนึ่ง กับผู้ที่รู้ความคิดนะ สังเกตดูดิ ใช่ไหม มันมีความคิดส่วนหนึ่งกับผู้ที่รู้ว่าคิด ผู้ที่เห็นคิดอ่ะ ไอความคิดส่วนหนึ่งกับผู้เห็นคิดส่วนหนึ่ง ข้อมันไม่ได้ติดกันนะเข้าใจไหม เห็นไหม นั่นแหละให้โยมมาอยู่กับผู้รู้นี่ ผู้รู้ผู้ดู อย่าเข้าไปเป็นความอย่าเข้าไปเป็นคิดอย่าเข้าไปเป็นความคิด เข้าใจไหม เขาสอนโยมแบบนี้หรือเปล่าที่นั่น
ค่ะสอนอย่างนี้
แบบเดียวกันเลย
ค่ะ
อ๋อ <laughs> ถือว่าดีแล้วทางเดียวกัน แล้วโยมเป็นไงอิสระมั้งยัง <laughs> หรือได้แต่ความเข้าใจ
ก็มีแวบๆ
<laughs>
มีแวบไปมั่ง
แวบไปก็รู้
ก็ดึงมา
ถ้าอย่าดึงนะดึงไม่ได้ถ้าดึงมันเอาเจตนาไปปฏิบัติไม่ได้ พอแวบปุ๊บโยมแค่รู้เดี๋ยวเขากลับเอง
จะมีเราไปดึงทันที
มันจะมีตัวมีตนไปดึงทันทีมีความเป็นเราไปดึงทันที อย่าไปดึง เข้าใจไหม พอแวบไปปุ๊บรู้ว่าแวบ
ปล่อยอิสระ
แล้วก็ปล่อยมันเลย นั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันกลับมันเอง ผู้รู้มันก็เห็นอยู่ว่ามันแวบไป เห็นไหมล่ะ นั่นแหละแล้วอย่าไปดึง
พระพุทธเจ้าสอนให้อิสระนะให้อิสระจากความคิดนึกปรุงแต่ง
ใช่
แต่ความคิดนึกปรุงแต่งมี แต่ไม่เข้าไปเล่นกับเขาไม่เข้าไปเป็นใช่ไหม
เข้าใจไหมล่ะ ความนึกคิดปรุงแต่งมีอยู่ ใช่ไหมล่ะแต่เราไม่เข้าไปเป็นเขา ถอนความยึดมั่นถือมั่นออกมามาเป็นก็แค่รับรู้เอามีความคิดแล้วรับรู้ความคิดก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง
ไอ้ที่ว่าไม่ยึดก็คือไม่ยึดเอาความคิดนึกปรุงแต่งนี้ใช่ไหมอาจารย์
นี่แหละ
ปล่อยวาง
ไม่ยึดว่าสิ่งนั้นเป็นเรา
อืม
หมดเนี่ยมันถ้าโยมทำอย่างนี้มันจะหมดความเห็นแต่ตอนนี้มันมีความเห็นว่าความคิดเนี่ยเป็นเรา อารมณ์เป็นเรา เข้าใจไหม เนี่ยที่ครูบาบอกให้โยมเป็นคนดูมัน เป็นคนดูความนึกคิดปรุงแต่ง ใช่ไหมล่ะโยมจะได้ถอนความยึดมั่นถือมั่นออกจากเขา เข้าใจไหมล่ะ เนี่ยหัวใจของการปฏิบัติมันอยู่ตรงนี้ ทุกคนมีหมดเลยแต่ทุกคนมองข้าม การปฏิบัติธรรมต้องนั่งสมาธิต้องเดินจงกรมแต่การปฏิบัติธรรมคือการเรียนรู้ตรงนี้ เข้าใจไหมล่ะ
ค่ะ
จะเดินจงกรมก็เดินได้ เดินไปสังเกตข้างในเอามีความคิดและรับรู้ไม่ตาม ไม่ห้ามด้วยไม่ตามด้วย เนี่ยเข้าใจไหมล่ะ
ค่ะ
จะนั่งก็ไม่ได้เอานั่งเอาความสงบนั่งเอาปัญญา ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แค่หลับตาปุ๊บก็เรียนรู้ว่าข้างในมีอะไรเกิดขึ้น พอ มีปุ๊บมีบางทีมันจะมาเป็นภาพ มาเป็นสายของความคิดมาเป็นอารมณ์เอาแค่รู้พอแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เข้าใจไหมล่ะ
ค่ะ
จะยืนเดินนั่งนอนก็ทำด้วยอย่างเงี้ย แค่รู้อย่างเดียว เข้าใจไหม เนี่ยคือหัวใจของการปฏิบัติ
เราต้องหมดโกรธหมดอารมณ์โมโหหมดโกรธไหมอาจารย์
ไม่มันไม่หมดหรอกมันเป็นธรรมชาติ ความพอใจไม่พอใจมันเป็นธรรมชาติเพียงแค่มันเกิดขึ้นเรารู้มัน แค่นั้นแหละ เข้าใจไหมล่ะไม่ห้ามเขาไม่ตามเขานะ
ค่ะ
<laughs> ทุกคนมีแต่มองข้ามกันหมด ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ มองข้ามกันหมดเลย ว่าจริงๆแล้วหัวใจของการปฏิบัติมันอยู่ตรงนี้ ใช่เราใส่ใจแต่ของภายนอกไงของภายในเราไม่เคยใส่ใจเลย ใช่ไหมล่ะ มันไปใส่ใจเรื่องราวภายนอกหมดเลย
อืม
มันก็เลยไม่เคยย้อนมาดูข้างใน เข้าใจไหมล่ะ ต้องสร้างนิสัยนะ ต้องสร้างนิสัยของการย้อนมาดู
เรามีแต่ดูคนอื่นใช่ไหมแล้วก็
มันมีแต่ดูคน
ตำหนิคนอื่น
มันเครียดก็เครียดเขา
<laughs> จะแก้คนอื่น
พอมันจะด่าก็ด่าเลยเขานะมันโกรธก็โกรธเลย มันไม่เคยมาเฮ้ยมันโกรธแล้วโกรธเกิดขึ้นแล้ว
อืม
เนี่ยมันจะเริ่มมีการตั้งรู้ขึ้นมาแล้ว
โกรธเกิดขึ้นก็รู้มันแค่นั้นเองใช่ไหมอืม
ใช่ โกรธเกิดขึ้นเอ้ยรู้แล้วมาแล้ว
เราต้องไปดับมันไหมอาจารย์
ไม่ต้องดับเลยเอาแค่รู้อย่างเดียว แค่รู้ว่าความโกรธเกิดขึ้นแล้วแล้วเราที่ครูบาบอกว่าไม่ห้ามด้วยแล้วก็ไม่ตามด้วย แล้วเดี๋ยวธรรมชาติเขาก็จะแสดงความ
ไม่ ไม่ห้ามคือไม่กดข่มไม่ให้เขาเกิด
ใช่ ไม่ห้ามเนี่ยหมายถึงว่า ไม่ไปห้ามความคิดอ่ะ เข้าใจไหมล่ะ ไม่ไปห้ามความคิดไม่ไปห้ามอารมณ์ให้ไม่ให้เกิด ใช่คำเนี้ยเข้าใจไหมคำว่าไม่ห้าม
ส่วนใหญ่เราจะเฮ้ยเราเข้าวัดปฏิบัติธรรมทำไมเรายังมีความคิดอกุศลอยู่
อืม
มันจะต้องมีแต่ความคิดกุศลมีแต่
อันนั้นน่ะมันเป็น
คิดดีๆ
อันนั้นมันเป็นความเห็น
อย่างนี้ เป็นยังไง
มันเป็นความเห็นผิดอ่ะ มันเป็นความเห็นผิดเข้าใจไหมโยม เข้าวัดแล้วใจใครต้องดีคือใจข้าคิดเรื่องไม่ดีไม่ได้ มันคิดเรื่องไม่ดีก็ได้ก็รู้มัน
อืม
ใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นความคิดมันก็มีหน้าที่คิดอ่ะ
รู้ว่ามันไม่ดี
เออแค่นั้นแหละ
ดีดีกับไม่ดีนี่ก็สมมติภาษาใช่ไหม
สมมุติเหมือนกัน ดีไม่ดีความคิดทั้งหมดเลย คิดเนี่ยเวลามันคิดดีก็รู้มันมันคิดไม่ดีก็รู้มัน เนี่ย แค่นั้นเอง เป็นผู้รู้ผู้ดูที่ดี พอ เข้าใจไหม
ทำงานในไร่ในสวนกรีดยางอยู่ก็รู้ได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้รู้ได้หมดเลย จะทำนู่นทำนี่ทำอะไรโยมก็ยังสังเกตใจโยมแหละ แค่นั้นเอง นี่คือการปฏิบัติ มันไม่ใช่เข้าไปเดินจงกรมไปนั่งสมาธิ ไม่ใช่คือการเรียนรู้ภายในเนี่ยคือการ หัวใจของการปฏิบัติเลย ใช่ไหมล่ะ
มันทำได้ทุกที่ทุกเวลาใช่ไหม
อืม ทำได้หมดแหละครับ
อืม
นั่นแหละ
เกี่ยวกับโกนหัวโกนคิ้วห่มเหลืองไหมอาจารย์
ไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยวกับห่มขาวไหม
<laughs> ไม่เกี่ยวเลย <laughs>
<laughs> ต้องนุ่งขาวห่มขาวไหม
ไม่เกี่ยวเลยโยมก็มีความคิดพระก็มีความคิด โยมพระก็ปฏิบัติได้โยมปฏิบัติได้
อืม
ใช่ แค่โยมเข้าใจอ่ะที่ครูบาบอกอ่ะ ใช่ไหมล่ะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องทุกข์และวิธีพ้นทุกข์ ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละที่ครูบาบอกทุกข์อ่ะ ทุกข์เนี่ยใช่ป่ะความพอใจไม่พอใจความนึกคิดปรุงแต่งกระบวนการความคิดทั้งหมดอ่ะ ใช่ไหมล่ะเนี่ยคือตัวทุกข์ ใช่ไหมล่ะถ้าโยมรู้มันโยมจะไม่เข้าเป็นผู้เสวยเลย แค่ดูมัน ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ
ธรรมะพระพุทธเจ้านี้ตรัสรู้มาสำหรับนักบวชหรือสำหรับทุกคนนะ
โอ้โหทุกคนแหละโยม ไม่แยกแยะเลย ใช่ ไม่แยกแยะ ฆราวาสบรรลุธรรมเยอะแยะไป อยู่บ้านก็ทำได้ ถ้าโยมไปวัดทีนึงเดือนนึงไปครั้งหนึ่งอะโยมห้างวัดไหมล่ะ แต่ถ้าโยมอยู่บ้านนะโยมสังเกตใจอยู่ตลอดอะ ใช่ไหมล่ะโยมก็ปฏิบัติอยู่ตลอดเลยเดินตามพระพุทธองค์อยู่ตลอด เข้าใจไหมล่ะ เออ จะรอไปวัดทีให้ปฏิบัติ ปฏิบัติเสร็จทิ้งอีกออกมา
อืม
<laughs> ปฏิบัติได้2 วันเอาทิ้งหมดเลย
แต่สังเกตใจตัวเองนี่มันทำได้ทุกที่ทุกเวลา
ทำได้ทุกที่ทุกเวลา ใช่ไหมล่ะ
เกี่ยวกับ
นั่นแหละ
ไม่เกี่ยวกับเพศกับอายุใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลยกับเพศกับอายุ
ไม่เกี่ยวเลย
เอาใจนั่นแหละเป็นวัด
อืม
นานๆทีเดือนหนึ่งโยมไปวัดกี่ครั้ง นานๆที
เมื่อก่อนไปทุกวันแต่ตอนนี้สามีไม่สบาย
อ๋อ
ขับรถไม่ได้ก็ห่างแต่ก็ฝากเพื่อนไป
เออ
ไปได้แต่วันพระ
อ๋อ
เพราะสังขารไม่อำนวยแล้ว
มันเนี้ย ไปทีละครั้ง
อ่า
ไปวัน
อืม
8
อืม
15 ค่ำ 15
นี่แหละเอาอย่างที่ครูบาบอกอะ
อ่า
โยมอยู่ที่ไหนโยมสังเกตใจโยม
อืม
ใช่ไหมล่ะ มีความพอใจเกิดขึ้นแค่รับรู้ มีความไม่พอใจเกิดขึ้นรับรู้ มีความฟุ้งซ่านรับรู้ ใช่ไหม เนี่ยมีความปกติรับรู้ แค่นั้นเอง เนี่ย
แล้วมันพ้นทุกข์ได้ยังไงอาจารย์
พ้นก็ตรงที่หมดความยึดมั่นถือมั่นต่ออาการที่เกิดขึ้นนี่แหละ ถ้าโยมเริ่มเป็นคนดูนะ ถ้าเมื่อไล่โยมเป็นคนดูเมื่อนั้นนะโยมจะเห็นความจริงที่เขาจะแสดงให้โยมเห็น เดี๋ยวเขาจะแสดงความกลับกอกความไม่เที่ยง ความเป็นของตัวของเขาเองอ่ะ เขาจะแสดงให้โยมเห็นขณะจิตหนึ่งที่โยมเห็น นั่นแหละแล้วถ้าโยมอ้อตรงนั้นนะโยมจะเข้าใจเลย
ปล่อยให้ความอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดมันเล่นไปใช่ไหมเหมือนเด็กมันเล่นปล่อยให้มันเล่นไปใช่ไหม
ปล่อยมันเลย นั่น เนี่ยถ้าโยมทำอย่างที่ครูบาบอกนะโยมก็เดินตามพระพุทธองค์พระพุทธองค์สอนเรื่อง ความพ้นทุกข์ นี่แหละ เข้าใจไหม ไม่ต้องไปวัด ไปก็ได้แต่นานๆทีโยมจะได้มีโอกาสเข้าวัดฟังธรรมแต่ถ้าโยมอย่างเงี้ยโยมเรียนรู้ฟังธรรมอยู่ตลอด ใช่ไหมล่ะ ความพอใจก็เป็นธรรมไม่พอใจก็เป็นธรรมความฟุ้งซ่านก็เป็นธรรมธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเข้าใจไหมล่ะ
ทั้งดีทั้งชั่วนะ
ทั้งดีทั้งชั่วเป็นธรรมหมดเลย
ทั้งกุศลอกุศล ยึดไม่ได้สักอย่าง
พระพุทธองค์ก็พ้นทุกช่องนี้เราก็เดินตามช่องนี้ เข้าใจไหม
บุญกุศลที่เราสร้างกุฏินี่ถ้ายึดก็ไม่ได้อีกนะ
ทำดีแต่จะไปยึดดี
ไม่ได้ยึด
ทำดีจะทำมาทำดีเราทำเหตุดีแต่อย่าไปยึดในดีอย่าไปยึดในอารมณ์ของความดี ถ้ายึดเมื่อไหร่มันก็ยึดความคิดนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ
ไม่
เหนือดีเหนือชั่วเหนือบุญเหนือบาปตัวนี้นะเหนือตัวนี้แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำบุญทำแต่ไม่ให้ยึดใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำ โยมทำไปมี
อ่า
อะไรที่เป็นความดีโยมทำไปเถอะถ้ามีโอกาส
อืม
ใช่ไหมล่ะแต่อย่าไปยึดในอารมณ์ของความดี
อืม
เข้าใจไหม
ไม่ได้
<laughs>
ไม่ยึดไม่
อ่า
ว่า ไม่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้คิด
อ่า อ่า
ไปเสร็จแล้วก็เสร็จ
นั่นแหละ ทำแล้วก็ปกติไปเลย
ค่ะ
อืม
นั่นแหละดีแล้ว อย่าไปยึดว่านี่ไอ้นี่แล้ว
อืม
อัน
อืม
เท่านี้
นี้ของฉันทำนะอันนี้ของฉันทำนะ
อืม อืม
เนี่ยคราวนี้มันก็ผูกอยู่ตรงนี้
ไม่
อืม
นั่นแหละพอผูกเมื่อไหร่นะโยมตายไปก็
เราก็จะ มันก็จะไปเป็นวิมานให้เราไปเสวยต่อเป็นนางฟ้า
นะพอโยมพอเข้าใจไหม นะลองเอาไปปฏิบัตินะ
อืม อืม
เดินตามพระพุทธองค์เดินได้ครูบาก็เดินตามโยมก็เดินตาม
อืม
นั่นแหละเรียนรู้ใจตัวเอง
อืม
เรียนรู้ทุกๆอาการที่เกิดขึ้น แค่นั้นเองแค่เรียนรู้และรับรู้นะ
อืม
แล้วเขาจะแสดงความจริงให้โยมเห็นเอง ขนาดจิตหนึ่งถ้าโยมเห็นนะว่าเขาคิดเองเออเองนะความยึดมั่นถือมั่นมันจะหมดเลย
อืม
ใช่
ผมเดินเข้าป่าเข้าดงไปทุกที่ก็หาตัวนี้แหละหาที่มันอยู่กับเรานี่ <laughs> แต่ไม่มีใครมาบอกไง
พากายเข้าป่าไปนู่นเพื่อเรียนรู้กาย
เออ ไปอยู่
นั่งอยู่นี่ก็เรียนรู้ได้ต้องพาไปนู่นครับ
ถ้ำอยู่ <laughs> ไปอยู่ถ้ำอยู่เขาอยู่คนเดียวในป่าในดง
แบกกดแบกบาตรแบกเข้าป่าเพื่อเรียนรู้
อ่า อ่าเพื่อจะมารู้ตัวเอง
ตัวเอง
<laughs> เพื่อจะรู้ธรรมชาติของตัวเอง
อยู่ตรงไหนก็เรียนรู้ได้อะแต่ไม่มีใครมาบอกแบบนี้ไง
อ่า เออเขาสอนแบบนั้น
ต้องแบกกายเข้าไปดูข้างในนู่นในป่า
เออเออเออ
แล้วทั้งที่นั่งอยู่นี่ก็ดูได้ ใช่ไหมล่ะโยม
อืม
เอ้า ไม่มีใครมาบอกแบบนี้ไง
อืม
ถ้าบอกว่าหัวใจการปฏิบัติอยู่ตรงนี้เราก็จะเข้าใจ
อืม อืม
ใช่ ความตั้งใจมีแต่ขาดปัญญามัน ก็
อืม
ยากที่จะพ้นทุกข์
อืม เอาพอสมควร
เอาเนาะเอวัง สาธุ โยมลองเอาไปปฏิบัตินะ
จ้า
ได้บ้างเสียบ้างก็ยังดี ได้บ้างเสียบ้างก็ยังดี
มันจะเผลอจะรู้ไม่รู้ก็เรื่องของมันนะ
นั่นแหละ
ไม่ต้องไปตั้ง
<laughs>
ดี